พอเป็นไปได้ก็คือยืดกายให้ตรง อย่าให้หลังโค้งหลังงอ พยายามมีสติเฉพาะหน้าที่จุดลมกระทบ ญาติโยมที่อยู่ทางบ้าน ถ้าเสร็จภารกิจการงาน ก็ทำไปด้วยกันเนาะ บางท่านอาจจะอยู่ในห้องพระ อยู่ในที่นอน ลูกหลานนักเรียนบางทีก็ ถือโอกาสทำสมาธิไปพร้อมกับคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายหรือคุณพ่อคุณแม่ ประโยชน์จากการทำอย่างนี้ หนึ่งและมันได้บุญแล้ว เกิดเป็นบุญ สองได้ฝึกสติสัมปชัญญะ ทำให้ใจเรามันมีสติ รู้ทันเหตุทันการ เมื่อมีสติปัญหามันก็จะน้อย เพราะปัญญามันเกิด สติมาปัญญาเกิด ถ้าสติเตลิด มันก็เกิดปัญหา ทุกครั้งทุกเรื่อง ที่เรามีความทุกข์ มากบ้างน้อยบ้าง ก็เพราะเราขาดสติ เมื่อขาดสติมันก็ตกเป็นทาสของอารมณ์ ตามใจตนเอง พูดก็ตามเมื่อขาดสติมันก็ก่อปัญหา ทำลงไปอะไรก็ตาม ถ้าขาดสติก็เกิดปัญหา ดังนั้นสติมาปัญญาจึงจะเกิด ที่เราดูลมหายใจก็ตามพุทโธก็ตามยุบหนอพองหนอก็ตาม เพื่อฝึกให้สติมันรู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อสติเท่าทันอารมณ์ การปรุงแต่งของจิต ที่จะก่อเกิดอารมณ์รักโกรธเกลียดกลัวนั้น มันก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะสติ รู้ทันแล้วก็ดับปัญหานั้นเสีย ทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นในโลก ไม่ว่าจะเป็นชีวิตเดี่ยวชีวิตคู่ หมู่ชีวิตสังคม จนกระทั่งปัญหาระดับประเทศ ก็เพราะสตินี่แหละ เกิดสงครามยิงกันตายฆ่ากันตายก็เพราะขาดสติสัมปชัญญะนี่แหละ สติเตลิดจะเกิดปัญหา ความโกรธความแค้น มันก็จะพรั่งพรู ยิ่งย้ำคิดย้ำทำมันก็จะยิ่งมากขึ้นรุนแรงขึ้น แต่ถ้ามีสติปั๊บ รู้จักระงับยับยั้ง มันก็จะเป็นเหตุเป็นผล ถ้ามีสติสัมปชัญญะใจก็จะเย็นลง มันเกิดขึ้นได้ความโกรธก็ตาม ความโลภก็ตาม ความกลัวก็ตาม น้อยเนื้อต่ำใจก็ตาม ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น นอกจากพระอริยบุคคล มันเกิดขึ้น โดยธรรมชาติ เมื่อมีผัสสะมันก็มีเวทนา เมื่อมีเวทนามันก็มีตัณหา ตัณหาอุปาทานภพชาติก็ย่อมเกิด แต่ถ้าสติสัมปชัญญะมันฝึกไว้ดี มัน มีกำลังพอ มีความรวดเร็วพอ เกิดผัสสะปั๊บ สติสัมปชัญญะมาทัน มันก็ละตรงนั้นวางตรงนั้น ถ้าสติสัมปชัญญะอ่อนกว่านั้น ผัสสะ ก็จะเกิดเวทนา ก็ดับตรงเวทนา ถ้าดับทันตรงเวทนาเป็นสุขเป็นทุกข์ แต่มันเลยไม่สามารถจะเลยไปถึง ตัณหาทุกข์ก็เกิดไม่ได้ มันเป็นเรื่องจำเป็น เมื่อเราฝึกอย่างนี้ทำอย่างนี้เช้าสายบ่ายค่ำ เบื้องต้นก็คือเกิดบุญ บุญนี่แน่ๆ ถ้าทำด้วยความศรัทธาเนี่ย ไม่ใช่ทำแบบสังกตาย ให้มันจบให้มันสิ้น ศรัทธาไม่เกิดความ พึงพอใจไม่เกิด เบื่อเบื่อในนายเซ็งเซ็ง มันก็ไม่เกิดอะไรบุญก็ไม่ได้ แต่ทำด้วยความศรัทธา ด้วยความยินดีพอใจนะบุญเกิดบุญเกิด บุญเกิดก็บุญมี ใช่ไหมล่ะ พอบุญเกิดก็บุญมี บุญมีก็บุญหลาย บุญหลายก็บุญเหลือ บุญเหลือก็บุญล้น อืม มันก็จะเป็นไปเรื่อยๆ ฉะนั้นแม้จะเป็นลูกเป็นหลานเด็กๆ หนุ่มสาวเยาวชนพ่อบ้านแม่เรือน ผู้เฒ่าผู้แก่ ก็ทำเถิด นะ วิธีที่จะเกิดบุญ ทานนี่ก็บุญแล้ว ศีลนี่ก็บุญละเอียดขึ้น ปราณีตขึ้น ภาวนาบุญก็ปราณีตขึ้นไปอีก ละเอียดขึ้นไปอีก อานิสงส์ขึ้นไปอีก เพราะเมื่อเรามีความเพียร มีความพยายาม มีความตั้งใจ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จิตละเอียดลง นิ่มนวลลง สงบลง ตั้งมั่นเป็นสมาธิเข้าถึงฌานถึงสมาบัติ ก็จะตามเหตุตามปัจจัยที่ฝึกที่ฝนที่ภาคที่เพียรเอาไว้ อันนั้นท่านทั้งหลาย พระคุณเจ้าก็ตาม ญาติโยมก็ตามทั้งที่อยู่ที่นี่ และก็อยู่ทางบ้าน บรรยากาศ เวลานี้นี่มันเย็นเย็นสบายสบาย ไม่ต้องเปิดพัดลมก็ได้ มันไม่ได้ร้อน ยุงก็ไม่ได้กัดไม่ได้กวน เวลาเราหายใจเข้ามันยังรู้สึกเย็นที่จุดลมกระทบอยู่ เห็นไหม หายใจเข้ารู้มันเย็นนิดนิด หายใจออกรู้มันอุ่นหน่อยๆ ก็มีสติรู้เฉพาะหน้าตรงนั้น ทำให้มันผ่อนคลายนะ ถ้าเราจดจ่ออยู่ตรงนั้น วางสติอยู่ตรงนั้นที่จุดลมกระทบ แล้วความรู้สึกผ่อนคลายมันก็จะเกิด เราทำอย่างนี้เพื่อประโยชน์ของเรา แก่ดวงจิตดวงใจของเรา <coughs> มันมีผลเมื่อเราเจริญสมาธิด้วยความศรัทธาด้วยความ พึงมีฉันทะเนี่ย ฉันทะมูลกา มี ความพึงพอใจเป็นรากหยั่งลง มนสิการสัมภวา มีการใคร่ครวญพินิจพิจารณาประคับประคอง มันจะผ่อนคลาย ความตึงเครียดความกดดันต่างๆมันก็ตัวลงเพราะ จิตเราไม่ไปเกี่ยวไปข้องมันวาง วางอดีตวางอนาคต วางเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิด เพราะจิตมันเกิดอารมณ์ได้ทีละอย่าง ถึงบางทีเหมือนมันสองอย่างเราอาจจะมองเป็นอย่างนั้น แต่ด้วยความเป็นจริงเกิดมันจิตมันเกิดดับเร็ว มันเกิดดับเร็วสติเราตามไม่ทันก็เหมือนมันคิดอยู่สองฝั่ง ที่จริงๆมันกระโดดไปกระโดดมานะ เราจะเห็นว่าเวลาเรา ลืมตาขึ้นมันก็จะมองเห็นพอหลับ สนิท เหมือนกัน เวลาเราดีใจความเสียใจก็หาย เวลาเราเสียใจความดีใจก็หาย มันก็สลับสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างนี้นั่นคือจิต มันเกิดดับถี่ยิบมันเกิดดับเร็ว แต่ถ้าเราเจริญสติเจริญสัมปชัญญะให้มันเกิดบ่อยๆเกิดเนืองๆมันก็จะรู้เท่าทัน เวลาที่ เกิดการกระทบตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่น สติก็จะให้เกิดแต่เรื่องดีๆ เจตสิกที่ปรุงแต่งจิต ฝ่ายบุญฝ่ายกุศลก็จะทำงาน แต่เมื่อบาปอกุศลเจตสิกฝ่ายบาปก็อกุศล จะทำงานสติก็สลัดออก นี่ถ้าเราจะเดินบนเส้นทางบุญ มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ จิตจะเดินไปตรงกลางๆจิตแท้ๆจิตเดิม มันสะอาดมันบริสุทธิ์ เรืองรัศมี ไม่รักไม่ชังไม่โกรธไม่กลัว แต่เจตสิกที่ปรุงแต่งจิต เมื่อขาดสติก็เผลอไปทางรักเผลอไปทางชัง ถ้าเห็นว่าเรื่องรักมันเป็นเรื่องดี เรื่องบุญมันเป็นเรื่องดี เราก็ให้มันไหลไปตามนี้ จะเอาบุญก็ให้มันไหลไปทางดีปรุงแต่งไปทางดีคิดดีทำดี บุญก็จะเกิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามความเข้าใจนะ สมมติว่าจิตมันอยู่ตรงกลางใจเราเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง เจตสิกที่มาปรุงแต่งจิต เมื่อตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส ถ้าอำนาจฝ่ายบุญมันมาก ทำบ่อยๆทำเนืองๆความคุ้นกับกุศล มันเกิดอยู่เป็นประจำ มันก็จะชินเรื่องนี้คุ้นเคยกับเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องคุณงามความดี เมื่อมันปรุงแต่ง ฝ่ายบุญฝ่ายกุศล มันก็จะพูดแต่เรื่องที่ดีที่งามเป็นบุญเป็นกุศลถูกต้องไปเรื่อยๆการกระทำทางกายก็ถูกต้องดีงามเป็นบุญไปเรื่อยๆ เมื่อมันพูดถึงบุญกระทำแต่เรื่องบุญเรื่องดีมันก็จะสร้างบุญสร้างกุศลเติมขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น บุญก็จะมากบุญก็จะหลายอย่างที่ว่า ก็จะเป็นบุญล้นบุญเหลือ บุญเลิศ แต่ถ้าคน ไม่ฝึกไม่ฝนหรือปล่อยตามใจตนเองเพราะธรรมชาติจิตมันไหลลงต่ำเจตสิกฝ่ายบาปฝ่ายอกุศล ก็จะลากใจเราจิตเราให้คิด ปรุงแต่งแต่เรื่องบาปเรื่องชังเรื่องแค้นเรื่องโกรธเรื่องอาฆาต นินทาว่าร้ายซุบซิบจนเป็นความเคยชิน เมื่อมันไปซุบซิบอย่างนั้น คำพูดก็สร้างแต่ศัตรูสร้างแต่ความขัดแย้งการกระทำการกระทำทางกายเนี่ย ก็สร้างแต่ความขัดแย้งสร้างแต่ความแตกร้าว เป็นยังไงเนี่ย บาปก็เกิดทุกข์ก็เกิดบาปก็เกิดทุกข์ก็เกิดอกุศลก็เกิด เอาไปเอามาคนนั้นก็กลายเป็นคนไม่ดีเป็นคนบาป ดังนั้นทุกคนรักตนเอง รักตนเองห่วงตนเองสงสารตนเองห่วงใยตนเอง อยู่ในโลกนี้มันก็ทุกข์หนักอยู่แล้วพอแรงอยู่ เราโชคดีที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาเนี่ย พบคำสอนที่ประเสริฐพบคำสอนที่เป็นไปจริง เป็นสัจจะเป็นความจริง เราก็จงพยายาม เดินตามคำสอนนั้น ปฏิบัติตามคำสอนนั้น เพื่อใจเราจะได้นิ่งใจเราจะได้สงบ บุญจะได้เกิดขึ้นกับเรา ถ้าหากว่าเรา ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เพียรพยายามอย่างนั้น หากว่า ชีวิตนี้ดับลง มันไม่ได้จบลงตรงนี้ แน่นอนว่าร่างกายชีวิตส่วนร่างกายมันจบตรงนี้ แต่ส่วนกระแสจิตวิญญาณมันเดินทางไปต่อ มันจะเป็นอย่างไรล่ะ เป็นคนก็ลำบากอย่างที่เราเป็นเราเห็นอยู่ ถ้าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่กบเขียดมันร้องอยู่เนี่ย นกก็ตามไก่ก็ตามแม้จะนอนบนกิ่งไม้ บนยอดไม้แต่ยุงก็ยังตามไปกัด เราจะได้ยินบางวันดึกๆเสียงไก่จะบินกระตาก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  มันคืออะไร บางทีไก่มันนอนอยู่ตามกิ่งไม้งูเหลือมกำลังจะขึ้นไปกิน งูเหลือมงูหลามมันก็เยอะ ไก่กำลังนอนหลับๆงูก็ค่อยๆเลื้อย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  ก็จะพันเลยทีนี้ เราจึงได้ยินไก่บินดึกๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระตาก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 เป็นฝูง นั่นแหละ งูก็หากินอย่างนั้นลำบากลำบนฝนตก ก็ต้องตากฝนนั่นแหละ เป็นไก่เป็น ก็คิดว่ากลัวคนจะจับ อยู่วัดเราไม่ได้จับไม่ได้อะไรอยู่แล้วแต่ว่า ธรรมชาติเขาก็ให้สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆให้ปลอดภัยจากคน ปลอดภัยจากสุนัข จากหมาจากแมว บางทีก็งู กลางคืนก็อันตรายแบบหนึ่งกลางวันก็อันตรายแบบหนึ่ง วัวควายอย่างนี้ บางทีก็ต้องนอนปักขี้ตนเอง เห็นไหม เกิดเป็นควายนอน ตากฝนบางทีก็นอนอยู่ในปลักในตมในโคลน ที่ที่ไว้ถ่ายไว้เหลือแต่คอ สัตว์เดรัจฉานในทุกข์ไหม บางทีก็เป็นนักล่า บางทีก็เป็นผู้ถูกล่า นักล่ากัดเอาขาขาด พิกลพิการก็ลำบากตามเข้าไปอีกหนักเข้าไปอีก นั่นคือสัตว์เดรัจฉาน เปรตล่ะทีนี้ อสุรกายล่ะ นรกล่ะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะศาสนาได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นสัจจะความจริง จึงต้องอดต้องทนต้องเพียรพยายาม สร้างคุณงามความดีให้เป็นบุญเป็นกุศล เป็นเครื่อง รับประกันไม่ ไม่ให้ใจเราตกต่ำ เป็นเครื่องรับประกันรักษาจิตเราไม่ให้ตกต่ำ นั่นคือเรื่องบุญเรื่องกุศล แต่การใช้ชีวิตในการเป็นอยู่เวลาปัจจุบันอย่างนี้ ทำอย่างไรเราจะไม่ให้ใจเราตกไปสู่อำนาจของความทุกข์ รักษาใจไม่ให้มันทุกข์ ด้วยความคิดคำพูดการกระทำ ด้วยเหตุนี้แหละวิธีหนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ก็คือเรามาเจริญสติ เจริญสมาธิที่เราว่านั่งสมาธิ จริงๆคือเจริญสติ เมื่อสติสัมปชัญญะ มันแน่วแน่มันมั่นคง สำหรับการป้องกันไม่ให้กิเลสความโลภความโกรธความหลงเข้ามาท่วมทับจิตจิตก็ว่างจากอารมณ์ของโลก รักโกรธเกลียดกลัวอิจฉาริษยาอดีตอนาคตอยู่กับปัจจุบัน จิตก็เริ่มตั้งมั่นมั่นคงก็เป็นสมาธิทีนี้ ว่างจากอารมณ์อย่างมั่นคงก็เรียกว่าเป็นสมาธิ วิสุทโธ สมาธิ อาการลักษณะ วิสุทโธบริสุทธิ์ สมาหิโตตั้งมั่น มีความบริสุทธิ์สะอาดแล้วก็มีความตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไม่โยกไม่โคลง วิสุทโธ บริสุทธิ์สมาหิโตตั้งมั่น กัมมนิโย ควรแก่การงาน งานโลกงานธรรมโดยเฉพาะงานขัดเกลากิเลส สมาธิเนี่ย จะก่อให้เกิดปัญญา นะ ฉะนั้นเราทั้งหลายที่ มีโอกาสได้ทำได้มาประพฤติปฏิบัติแม้จะเป็นเวลาสั้นๆวันละเล็กวันละน้อยวันละห้านาทีสิบนาทีชั่วโมงสองชั่วโมง ได้มากก็ยิ่งดี เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าภาวิตาพหุลีกตาเจริญให้มากกระทำให้มาก นะ ใครทำใครได้ ฝึกเอาเองเพียรเอาเองทั้งนั้น วันนี้ก็คงจะใช้เวลาเท่านี้ เนาะ ก่อนที่จะจบ ก็ถือโอกาสชวนไว้เพราะพรุ่งนี้อาตมาไม่แน่ใจว่า จะได้ขึ้นมาตรงนี้หรือเปล่า เพราะต้องเดินทางตั้งแต่เช้าจะกลับมาดึกดื่นแค่ไหนไม่รู้ ฉะนั้นจึงขอแจ้งญาติโยมเราว่า วันที่ยี่สิบเอ็ดนะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดวันเมื่อรืน นะถ้าท่านผู้ใด อยู่ใกล้อยู่ไกลอยากจะร่วม กิจกรรม อยากจะร่วมกิจกรรมก็ อย่างช้านะอย่างช้าเจ็ดโมงเช้าเจ็ดนาฬิกา หรือหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะยิ่งดี หกนาฬิกาสามสิบนาทีรวมกันที่ปั๊มน้ำมันปตท.บ้านโนนดัง เลยเฉลิมกาญจนาไปหรือสหกรณ์ โรงสีสหกรณ์นั่นแหละมีโรงสีหรือเปล่าไม่ นะ รวมกันได้ตั้งแต่หกนาฬิกาสามสิบนาทียิ่งเป็นเรื่องดี นะวัน วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดวันเมื่อรืน รวมกันได้ไปรออยู่ตรงนั้นที่ปั๊มน้ำมันปตท หกนาฬิกาสามสิบนาทีได้ก็จะเป็นเรื่องดีมากๆจึงขอแจ้งไว้ นะ แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดไปรวมตรงนั้น เรามาถึงวัดก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งไม่ให้เกินไม่ให้ถึงแปดโมง ก็ถือโอกาสชวนญาติธรรมทั้งใกล้ทั้งไกลเนาะอยากมาร่วมบุญร่วมกิจกรรม ก็มีนักเรียนโรงเรียนหนองแวง จะได้มาเล่นโปงลาง มาเล่นโปงลางด้วย นะก็คงจะเป็นเวลาไหนก็ยังไม่ทราบ ผู้ปกครอง บ้านโพนขวาวบ้านหนองแวงบ้านกอกโนนสังโนนเล่ บ้านหนองว่า ผู้ปกครองมากับลูกกับหลานด้วยก็ดีบอกกันไปด้วย ลูกหลานนักเรียนก็ชวนพ่อชวนแม่มาด้วย ก็จะมีได้ทราบแล้วว่าก๋วยเตี๋ยว ร้านอุบลแบงค์เป็นเจ้าภาพ มาทำโรงทานก๋วยเตี๋ยว ห้าร้อยชาม นะแล้วก็ ขนมหวานน้ำหวาน ที่จะมาเลี้ยงในวัน วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ด นะมาเอาบุญด้วยกัน นะครูบาอาจารย์ก็อาจารย์สมจิต อาจารย์วิสุทธิ์ก็คงจะได้มาร่วม นะทางวัดหนองแวง วัดหนองแวงวัดป่าศรีอรุณ วัดบ้านลุมพูก็คงจะมาร่วมกิจกรรมนี้ด้วย ญาติธรรมเราทั้งใกล้ทั้งไกลเนาะก็เจริญพรมา ก็จะมีผู้ทำบุญวันเกิดด้วย เลี้ยงอาหาร นั่นเห็นไหม แต่ว่าบุญหลายนี่ทำยังไงเนาะหลวงตาต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวพิเศษเนาะ อืมให้กินตั้งแต่เช้าก่อนที่จะไปอบรมมัคคุเทศก์น้อย ตอนนี้ให้ อะไรล่ะ ออนิวเนาะเยินแต่มันนั่งแมบอยู่ นะเป็นเรื่องด่วนเขาตามตัวด่วนเลย ออนิวกับบุญหลาย จะต้องไปอบรมกับเขาเรียกอะไรเนาะ สมาคมการท่องเที่ยวหรือเปล่า ฝึกเป็นไกด์นำเที่ยว เป็นมัคคุเทศก์น้อย นะเขาก็ไม่รู้แล้วหลวงตาก็ไม่รู้ ผู้อบรมเขาคงจะมีวิธีการสอน ให้เรารู้เทคนิควิธี ที่จะแนะนำสถานที่บรรยายเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆเราก็จะได้ทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ ภาษาหนึ่งก็คือไกด์ไกด์นำเที่ยว ถ้าทำไปบ่อยๆบ่อยๆเกิดความชำนิชำนาญ ก็จะเป็น ไกด์นำเที่ยวไปต่างประเทศไปอเมริกาไปอังกฤษไปจีนไปเกาหลีญี่ปุ่น นู่นแล้วไปอินเดีย ไปแต่ละครั้งก็จะมี เงินรายได้เป็นหมื่นสองหมื่น นั่งเครื่องบินก็ฟรี นั่นเห็นไหม นั่งเครื่องบินฟรีนอนโรงเรียนฟรีไปต่างประเทศ ถ้าเราพูดเข้าใจ พูดเข้าใจแนะนำนักท่องเที่ยวได้ชัดเจนเขาประทับใจเขาก็จองตัว อืม เอาไกด์บุญหลายนะ นะไกด์อัครเดชนะนะ ไปจีนแผ่นดินใหญ่ไปญี่ปุ่นไปอเมริกาไปเยอรมันนั่นเห็นไหม ต้องตั้งใจเรียนนะทีนี้เรียนภาษาอังกฤษให้เก่ง ก็จะพูดภาษากลางได้ก็จะแนะนำนักท่องเที่ยวได้ ก็ได้นั่งเครื่องบินประจำประจำ เงินทองก็ได้ ได้ไปเที่ยวด้วยได้กินด้วย นะไปนอนโรงแรมห้าดาวสิบเอ็ดดาวหรือโรงแรมร้อยดาวอย่างหลวงตาไปอินเดีย ไปพม่าครั้งแรกนอนโรงแรมร้อยดาว <laughs> ทำไมร้อยดาวหลังคามันรั่ว มองขึ้นไปก็ดาวกระจายเต็มหลังคา นั่นแหละ เนาะ วันพรุ่งนี้ไม่ใช่สิวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ด กันยายน มาอยู่เรื่อย ถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมก็ไปรวมตัวที่ปั๊มน้ำมันปตท. บ้านนนดังแถวแถวเฉลิมกาญจนา ประมาณหกโมงครึ่งนะประมาณหกโมงครึ่งก็ไปรวมตัวกันที่นั่น ก็ได้มากลับมาถึงวัดเร็ว แล้วก็วันที่หนึ่งตุลาคม วันที่หนึ่งตุลาคม บริจาคโลหิตนะบริจาคโลหิตที่นี่ ก็ถือโอกาสกราบนิมนต์คณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่ได้ยินได้ทราบ ญาติโยมเนาะจะเป็นหญิงก็ตามผู้ชายก็ตาม อายุสิบเจ็ดปีสิบแปดปีน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลกรัมขึ้นไป พักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยหกชั่วโมง ไม่ดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อยๆยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่กินยาปฏิชีวนะไม่มีการผ่าตัดนะ บริจาคเลือดมาแล้วครั้งก่อนไม่น้อยกว่าสามเดือน บริจาคเลือดก่อนเนี่ยนี้ไม่น้อยกว่าสามเดือนจึงจะบริจาคได้ วันนี้ก็คงจะใช้เวลาเท่านี้ขออานุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีศีลบารมีธรรม ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมา จงล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย เพื่ออำนวยหนุนส่งให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตที่สงบร่มเย็น อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ กราบพระเลิกประชุมเนาะ